ก็รู้จักประเทศพี่ได้ยังไงครับ
เอ่อไปดูในกลุ่มโปรโมทเซิร์ฟครับ
เอ
ใช่เห็นเขาโพสต์กัน
การเนาะอายุสิบสี่ชอบพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมอ่า Black Duck Black โอเคครับ ก็เราไม่เคยเล่น serious roleplay มาก่อนถูกต้องไหม การเล่น
ไม่
serious roleplay เนี่ย
ไม่ครับ
พี่พี่จะติวให้ง่ายๆครับ ก็คือมันเป็นการสวมบทบาทนะครับ
ครับผม
อย่างน้องการเนี่ยน้องการเนี่ยอยู่ใน ไอ ซี เราจะชื่อ Black Dragon ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
คนก็ต้องเรียกว่าเราว่า Black เขาถามว่าเราชื่ออะไรเราก็ต้องบอกเขาว่า Black นะ ไม่ใช่บอกว่าการนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะลูกนะเราต้องบอกเขาว่า
ครับผม
Black เพราะเราคือ และอายุเราคือ ยี่สิบห้า ปี เราก็ต้องวางตัวให้ถูก วางตัวให้สุขุมนะครับ เพราะว่าอายุเราค่อนค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็การเล่น serious roleplay เนี่ยง่ายๆเลยครับ ยึดกฎเดียว วี โอ แอล วี โอ แอล คือ value of life ก็คือ เป็นการรักตัวกลัวตาย เห็นคุณค่าชีวิตมากกว่าสิ่งอื่นใด เนี่ยถ้าเรายึดหลักกฎข้อนี้ได้เนี่ย มันจะทำให้เราสวมบทบาทอย่างสนุกนะครับแล้วก็จะไม่หลุดกฎใดๆเลย
ครับผม
เพราะว่าทำไมเราจะถึงไม่หลุดกฎ เพราะว่าถ้าเมื่อในเมื่อเราเข้าใจ วี โอ แอล เราเข้าใจในการเห็นคุณค่าของชีวิตของเราแล้วเนี่ย เราจะเห็นคุณค่าชีวิตของผู้อื่นถูกต้องไหมครับ
ครับผม
เราจะไม่ไดบาย เราจะไม่ไดบาย เราจะไม่ พี จี เราจะไม่เหนือมนุษย์มนาใดๆเลยอ่ะอย่างชีวิตจริงๆเราเนี่ยเราวิ่งกระโดดกระโดดเรื่อยๆเนี่ยมันทำได้ไหมครับ
ครับ ไม่ได้ครับ
ใช่ คนเรามันต้องพักบ้างเหนื่อยบ้างใช่ไหมครับกินบ้าง
ใช่ครับ
นอนบ้างใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ก็ประมาณนั้นครับ แล้วก็อิงจากอิงจาก ไอ ซี จริง โอ ซี จริง ๆ เลย แต่ว่าเราไม่ได้ตึงเครียดจนเป็นซีเรียสร้อยนะครับ ที่นี่ยังเป็นแค่แปดสิบเนาะ
ครับผม
ก็ยังหลุดได้บ้าง แต่ว่าอย่าไปหลุดเยอะ อย่างไปเล่นเล่นเล่นกับเพื่อนๆที่เราสนิทกันอย่างเงี้ย อันนี้ก็เล่นได้เต็มที่ แต่ก็ไม่น่าเกลียดจนเกินไป
อ่าครับผม
นี่นะครับเนาะ
ครับ
ครับ แล้วก็กฎหลักๆประเทศพี่เลยก็คือไม่บูลลี่ toxic อย่างเดียวนะครับ ก็พ่อแม่มึงตายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงเป็นเป็นหีอะไรมึงเป็นห่าอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะรุนแรงเกินไปก็จะก็จะก็จะมีการเตือนนะครับ
<laughs>
แต่ถ้าเป็นการเหยียดเพศเหยียดผิวหรือว่าพ่อแม่อย่างเงี้ยก็อาจจะถูกใบเหลืองทันทีครับ
ครับผม
โอเคครับ ก็เนี่ยมีแค่นี้เองเห็นไหม
ครับ
นะครับ ที่เหลือเราต้องอ่านกฎในประเทศกับกฎในเซิร์ฟเวอร์เยอะๆนะครับ ต้องฝากด้วยนะอันนี้ถ้าทำผิดครั้งแรกนะครับ
อ่า
ไม่รุนแรงมากจะลงไปตักเตือนก่อน ยังไม่มีการลงโทษใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าทำผิดครั้งที่สองอีกใบเหลืองทันทีนะครับ
ครับผม
และถ้าโดนใบเหลืองแล้วยังทำผิดอยู่อีก คือใบแดงปลด whitelist ถาวรครับ
ครับผม
โอเคครับอ่ะเดี๋ยว add whitelist ให้ละเรียบร้อยครับ ก็ทางเข้าประเทศนะ เห็นด้านบนสุดไหมห้อง ไอ พี Discord อ่ะ
เห็นครับผม
ครับทางเข้าประเทศอยู่ทางนั้นนะครับแล้วก็ไปดูพวกสูตรแก๊งเนี่ยเราอย่าไปใส่ของเขาเนาะ
ครับผม
ใช่ครับไอ้พวกสูตรอะเรามองออกกันอยู่แล้วแหละว่าเนี่ยมันสูตรแก๊งอะเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างมีโลโก้ที่ชัดเจน
ได้ครับผม
ครับอันนี้ก็ฝากด้วยครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดอะเตอร์ครับเล่นให้สนุกติดขัดใดๆก็ติดต่อมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับก็เข้าประเทศไปอย่าลืมรับของกลับมาด้วยกดรับของกลับมาไซบีเรียนนะครับมันจะมีรถหนึ่งคันเนาะแล้วก็เงินตั้งตัวกับขนม ซาลาเปาอะไรเงี้ยไว้กินนะครับ
ครับผม
โอเคครับไม่เข้าใจตรงไหนนะครับไม่รู้ว่าที่ซื้อของอยู่ตรงไหนทักมาเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาในการเล่นเนาะเดี๋ยวจะลงไปติวให้เพิ่มอีกหน่อยเนาะถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
โอเคครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยไปเข้าได้เลยจ้ะ
ครับผม เอาละครับก็เนี่ยนะครับการสอบไวริสง่ายๆแค่นี้นะครับ มันไม่มีอะไรยากเลยนะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในประเทศนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ